อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะ แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนทั่วประเทศนะคะ หลังจากที่เกาะติดการประชุมครม.เมื่อวานที่ผ่านมา หลายคนนะคะก็ลุ้นว่าโครงการประกันรายได้ 5 พืช จะนำเข้าครม.โดยทางกระทรวงพาณิชย์ไหม ซึ่งเรื่องของข้าวนะคะคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่พี่น้องเกษตรกรชาวนากว่า 4.68 ล้านครัวเรือน ติดตามแล้วก็รอคอยว่าจะมีการจ่ายเงินทันไหมสำหรับที่ประชุมครม.เมื่อวานนะคะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาก็ผิดหวังอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเลื่อนอีกแล้วนะคะ โครงการประกันรายได้ข้าวปี 4 พ่วงค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาท ยังคงไม่นำเข้าครม.ค่ะ ซึ่งวันนี้Esan Zapจะพาคุณผู้ชมไปติดตามโครงการหลักๆของพี่น้องเกษตรกรชาวนาว่ามีโครงการอะไรบ้าง และก็ทางรัฐบาลจะดำเนินการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาอย่างไร และเมื่อไหร่จะได้รับการโอนเงิน ติดตามข้อมูลข่าวสารในช่องพร้อมๆกันค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนทั่วประเทศนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะสำหรับที่ประชุมครม.เมื่อวานที่ผ่านมานะคะ วันที่ 11 ตุลาคม 2565 มีวาระการประชุมหลายเรื่องที่น่าสนใจนะคะ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจ ทั้งเรื่องการเมืองสังคม แล้วก็การแต่งตั้งบุคคลด้วยแต่ว่าในส่วนของการสั่งการช่วงแรกของนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็มีสั่งการเร่งด่วนให้เร่งช่วยเหลือฟื้นฟูพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของน้ำท่วม พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของน้ำท่วม ให้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงสำรวจพื้นที่ และก็ถ้าหากพื้นที่ไหนที่ได้รับความเสียหายอย่างสิ้นเชิง ให้เร่งรีบจ่ายเงินเยียวยาให้กับพี่น้องเกษตรกรอย่างเร่งด่วนค่ะส่วนการจ่ายเงินเยียวยาเป็นไปตามระเบียบกระทรวงการคลังนะคะ ข้าวก็จะได้รับเงินชดเชยไร่ละ 1,340 บาทต่อไร่ พืชไร่พืชผัก 1,980 บาทต่อไร่ แล้วก็ไม้ผลไม้ยืนต้นค่ะ 4,048 บาทต่อไร่ ทั้งนี้ครัวเรือนไม่เกิน 30 ไร่ที่จะได้รับสิทธิ์ในส่วนของการช่วยเหลือเยียวยาน้ำท่วม เฉพาะกลุ่มที่มีการประกาศให้ได้รับความเสียหายอย่างสิ้นเชิงค่ะส่วนเรื่องของข้าวนะคะ คุณผู้ชมโครงการประกันรายได้ข้าวปี 4 ปีการผลิต 2565/66 แล้วก็เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทนะคะ ตอนนี้ยังคงไม่นำเข้าครม.รวมไปถึงวงเงินไร่ละ 700 บาทของกรมการข้าวด้วยงบประมาณกว่า 15,000 กว่าล้านบาทค่ะ ยังคงไม่เข้าครม.สรุปคือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวค่ะ ตอนนี้หัวข้อเรื่องโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวปี 4 ยังไม่นำเข้าครม.โดยทางกระทรวงพาณิชย์ ฉะนั้นการที่จะจ่ายเงินในงวดแรกในวันที่ 14 ตุลาคม 2565 ตามที่ท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ได้มีการแถลงหลังจากที่มีการประชุมนบค.เมื่อวันที่ 8 กันยายน 2565 ที่ผ่านมานะคะ จึงไม่ได้จ่ายเงินตามกำหนดระยะเวลา แต่ก็ต้องรอติดตามละค่ะคุณผู้ชม ว่าทางกระทรวงพาณิชย์จะนำโครงการประกันรายได้ข้าวปี 4 ร่วมกับเงินค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาท เข้าที่ประชุมครม.เมื่อไหร่ แล้วก็เตรียมจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวค่ะเพราะแน่นอนค่ะ โครงการประกันรายได้ข้าวปี 4 จ่ายไม่ทันแน่นอน 14 ตุลาคม 2565 ชัวร์เลื่อนค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ไร่ละ 1,000 บาทก็ยังไม่เข้าครม.ด้วยนะคะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากเลย หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ